สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ ช่วงนี้ไม่อยากออกไปไหนเลย เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ แสงแดดข้างนอกเนี่ยแรงมาก บางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นลมร้อนกันเลยค่ะ เราจะดูแลตัวเองในช่วงหน้าร้อนได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะจับประเด็นนี้ไปคุยกับคุณนัยนาใช้เทียมวงศ์ผู้อำนวยการกองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพจากกรมอนามัยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ส้มได้ฟังข่าวที่กรมอนามัยอะค่ะ ออกมาเตือนว่าถ้าดัชนีความร้อนเพิ่มสูงเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทีนี้ส้มอยากรู้ว่าดัชนีความร้อนเนี่ยคืออะไรและแตกต่างจากอุณหภูมิไหมคะ
ค่ะ ก็ค่าดัชนีความร้อนหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า heat index นะคะ เป็นค่าความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับความชื้นในอากาศนะคะ ก็จะแตกต่างจากค่าอุณหภูมิ ก็คือถ้าอุณหภูมิก็คืออุณหภูมิอย่างเดียว แต่ดัชนีความร้อนคือความสัมพันธ์ของตัวอุณหภูมิกับความชื้นสัมผัสในอากาศ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิประมาณสัก สามสิบเจ็ด นะคะ แต่มีความชื้นสัมผัสประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขามีสูตรการคำนวณค่าดัชนีความร้อน ก็จะได้ค่าดัชนีความร้อนประมาณอาจจะ สี่สิบ กว่าขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ อะไรอย่างประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็น เป็นการความสัมพันธ์ของสองค่า แต่ว่าตัวหน่วยของค่าดัชนีความร้อนก็ยังเป็นค่าเป็นองศาเซลเซียสอยู่ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความสับสนเวลาที่คนได้รับข้อมูล จริงๆ ถ้าดัชนีความร้อนเนี่ย heat index เนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ เวลาที่เราดูในแอปอะค่ะ แอปพยากรณ์อากาศเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งที่เขียนว่ารู้สึกได้จริง
ค่ะ อ๋อ
ก็คือ คืออุณหภูมิค่าถ้าดัชนีความร้อนเนี่ยจะสูงกว่าอุณหภูมิปกติ เป็นความรู้สึกจริงๆ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า feel like คือจริงๆเอาอุณหภูมิอาจจะแค่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อะไรเงี้ย แต่ feel like จริงๆอาจจะสัก สี่สิบ อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นความแตกต่าง
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าวันไหนที่จะมีดัชนีความเนาะความร้อนในระดับที่สูงอย่างเช่นอาจจะเป็นระดับสีแดงหรือว่าสีส้มอะค่ะดูได้จากไหนบ้างคะอาจารย์
ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะมีแดชบอร์ดเป็นหน้าเว็บไซต์อะเรื่องเป็น heat index เลยขึ้นมาแต่ละวัน แล้วก็สามารถจะพยากรณ์ล่วงหน้าไปได้ประมาณ สิบ วัน เป็นทั้งรายรายวันรายชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถจะดูได้จากตรงเว็บไซต์ของกรมอุตุนะคะ หรือว่าเราฟังพยากรณ์พยากรณ์อากาศในแต่ละวัน เขาก็จะมีขึ้นมาให้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่าดัชนีความร้อนจะเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป แล้วก็ความชื้นในแต่ละวัน
แล้วดัชนีความร้อนเหล่านี้อะค่ะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรายังไงบ้างคะ
อ่าอันนี้ก็จะมีผลกับกับทุกคนอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนปกติเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุอะนะคะ ก็คือว่าถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงๆ มีค่า heat index สูงๆเนี่ยเราก็อาจจะเกิดอาการเหนื่อยง่ายนะหรือว่ากระหายน้ำนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียอาจจะเป็นถึงขนาดเป็น heat stroke ก็ได้ หรือที่เขาเรียกว่าลมร้อน ถ้าเรา อยู่ในพื้นที่ที่มีค่าดัชนีความร้อนสูงๆ และเราไม่ป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ในวันที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยค่ะเราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อป้องกันผลที่อาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของเราอะค่ะอย่างเช่นที่อาจารย์บอกโรคลมร้อนหรือว่า heat stroke อะค่ะซึ่งอันตรายมากๆอะค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ เราต้องติดตามสถานการณ์ก่อนว่าณวันนั้นหรือวันรุ่งขึ้นหรือใน สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยอากาศจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเท่าไหร่ ค่าดัชนีความร้อนจะมีเท่าไหร่ อันนี้เราเราติดตามสถานการณ์ก่อนเราจะได้เตรียมตัวถูกนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้คนคนปกติเนี่ยก็คือต้องสังเกตอาการตัวเอง กรณีที่ออกไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความร้อนหรือกลางแจ้งอะไรเงี้ยว่าเรามีอาการผิดปกติไหม มีเหมือนกับเหนื่อยง่ายกระหายน้ำหรือว่าอาจจะมีลักษณะของการวิงเวียนศีรษะอะไรพวกนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานกลางแจ้ง วิธีการเตรียมตัวก็คือว่าเรา ดื่มน้ำบ่อยๆดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆนะคะแล้วก็สวมเสื้อผ้าที่มันถ่ายเทอากาศได้ได้ดีนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการลงเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดๆหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะหยุดทำงานเป็นพักๆอะไรเงี้ยเพื่อจะไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการถ่ายเทระบายอากาศที่ดีกว่าแล้วก็ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติก็อาจจะต้องรีบไปปรึกษาแพทย์โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เด็กเล็กๆอะไรพวกนี้บางทีเด็กชอบวิ่งเล่นในในโรงเรียนในสนามกีฬาอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วก็มีกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องมียาประจำตัวเตรียมไว้นะคะหรือว่าถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องไปหาแพทย์ นอกจากนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งก็ต้องต้องระวังตัวเองไม่พยายามอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดหรือวันที่มีค่า
ค่ะ
heat index สูงๆแล้วก็มีเรื่องของการดื่มน้ำการพักผ่อนที่เพียงพอก่อนออกกำลังกายแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าไปออกกำลังกายในในในเวลาหรือในพื้นที่ที่มี
อืม
อุณหภูมิสูงๆเพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนหรือว่าถ้ามีอาการผิดปกติเนี่ยก็ต้อง ไปพบแพทย์หรือว่าถ้าถ้าอุบัติเหตุทันทีทันใดอาจจะต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้าอะไรพวกนี้มาให้ให้ดูแล
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการเพลียแดดอะค่ะหรือว่าคนคนใกล้ชิดเนี่ยมีอาการขึ้นมาเราควรจะปฏิบัติหรือว่าช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือว่าคนที่มีอาการเริ่มต้นนะคะ ก็อาจจะต้องหาที่ร่มๆให้เขานอนให้ให้นอนให้นอนราบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามขยายเสื้อผ้า แล้วก็ใช้วิธีการใช้ผ้าชุบน้ำเย็น หรือว่าตัวน้ำแข็งเนี่ยประคบตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอกแขนซอกขาหรือว่าในร่างกายเพื่อจะลดอุณหภูมิเขาลงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มีการระบายอากาศดีๆ ถ้าอาการหนักๆนี่ก็อาจจะต้องเรียกรถพยาบาล แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
นอกจากโรคโรคลมร้อนหรือว่า heat stroke ที่อาจารย์ว่ามาค่ะ มีภัยอื่นๆในช่วงหน้าร้อนที่เราควรระวังอีกไหมคะ
อ่าก็ก็จะมีภัยอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเรื่องของที่เขาชอบจะพูดกันเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะเนื่องจากว่าเวลาอากาศร้อนมากๆเนี่ยอาหารบางทีเนี่ยก็จะเสียเสียได้ง่ายนะก็วิธีการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองนะยึดหลักกินร้อนช้อนกลางล้างมือก็คือว่ารับประทานอาหารสุกปรุงสุกใหม่ แล้วก็เวลาทานร่วมกันกับคนอื่นนี่ก็ใช้ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ อันนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของพิษสุนัขบ้า
อ๋อ
ที่ที่เรามักจะเจอเอ่ออะไรนะพบข่าวว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะเจอโรคพิษสุนัขบ้าเนื่องจากว่า ตัวสัตว์เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบจากความร้อนด้วยแล้วก็ตัวมีมีตัวไวรัสที่อยู่ในในตัวสัตว์ด้วย อันนี้ก็ต้องระวังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไป หยอกล้อเล่นกับหมาหรือสัตว์ที่ที่เราไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนกัดเนี่ยก็ต้องไปฉีดวัคซีนให้ครบ เพราะว่า เมื่อเกิดอาการแล้วเนี่ยหลังจากรับเชื้อเมื่อเกิดอาการเนี่ยจะเสียชีวิตทุกราย
ค่ะ
วิธีการก็คือสมมติว่าถ้าเราโดนกัดหรือโดนข่วนหรืออะไรเงี้ยก็ไปฉีดวัคซีนกันไว้ก่อน ก็จะมีประมาณสองโรคนี้ที่แบบ พบบ่อยในหน้าร้อน
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ค่ะช่วยฝากคำแนะนำการดูแลตนเองในช่วงหน้าร้อนสำหรับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงประชาชนทุกคนนะคะว่าให้ช่วยดูแลตัวเองในการที่จะ อยู่ในฤดูร้อนอากาศร้อนนะคะ อย่างแรกก็คือดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะระบายอากาศได้ดีนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งหรือโดนแดดร้อนๆนะคะ โดยเฉพาะ กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผู้ป่วยแล้วก็มีเด็กเล็กหรือแม้แต่หญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพ รวมถึงคนที่ทำงานกลางแจ้งหรือว่านักกีฬาด้วยนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีความร้อนสูงๆ แล้วก็ถ้าเกิดอาการผิดปกตินะคะ ก็ ให้รีบปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยจาก ฤดูร้อนในในปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ที่มาให้ความรู้สำหรับหนูแล้วก็ท่านผู้ชมมากๆเลยขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนออกจากบ้านสามารถเช็คค่าดัชนีความร้อนได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับอากาศร้อนได้อย่างถูกต้อง ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย